สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ผู้ใดว่าอันเล่น
สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง <laughs> มองแน่พี่น้อง อ่ะ เยี่ยม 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 ลุกยืน ลุกยืน เยี่ยมก่อน เยี่ยม เออ สองเบื้องนะตี้ เยี่ยมก็ได้ เยี่ยม เออ สบายดีป้าลุงนะตี้ ละ บังหำ สบายดีป้าลุงนะตี้ สบายดี ระวังอีฟีอ๋อ เจ้ต่วนกับกะถินมาหลกก้าซอยพี่น้อง 80 บ่มีปีกมีปลายนี่ หมวกก็ได้หมวก หมวกก็ได้หมวกบักไก่
สบายดีพี่น้อง
เพราะ ดูดน้ำหนอง ดูดน้ำหนองกินปลาดุกใหญ่ลอย ฮะ โอ้ย เพื่อดูดลงฮอดลุ่มนะ มันอยากบก ผู้ลอยเฮากะตึกเอาบัดนี้ ก้าเนาะ ลอยเอาไปผัดเผ็ดเนาะ
ส่วนให้ตัวมันเหนียวแอแหละ
มันบ่แล้วแหละ เฮากะเอาไปหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นทอดหั่นได้ลอย เนาะ ทอดกรอบๆ เนาะลอยเนาะ อย่าเอาปากลงคุ้งน้ำติลูก ฮะ มาห้ามเล่นขี่หมากสไลเดอร์ <laughs> อะไรฝนตกลูก ไปอยู่คอกงัวไปผู้ ไปเข้าฮ่มขามก่อน ไวๆ ฝนตกนะ ไวๆ ลูกละ ให้แม่ดำพาขึ้นเมือซะ มาฮ่มก่อนลูกละ ฝนตกมาอยู่ฮ่มก่อน จ๋า เจ็ดแล้วลูก โดย ไม่หนาวเหรอ
ไม่อยากบังคับ
เฮ้ย ไม่หนาวแล้ว ขึ้นเมือเบิ่งอยู่เถียงเนาะลูกเนาะ เนาะ นี่แม่สิเปิดตู้
ไม่อยากบังคับ
บังหำสิเมือเบิ่งอยู่เถียงบ่ อย่าเปิด พังๆ อีแม่สิถาม บังหำเมือเบิ่งอยู่เถียงบ่ ฮะ ฮะ อีพอวันพุยเลยอย่าไปเล่นเด้อบัดนี้เด้อ
บ้าเย็น
อันให้เจ้ต่วนกับกะถินมาลกกาซอยพี่น้อง บ่ไหวลกกาผู้เดียว
แม่ตรวจมันเด็กจี
ฮะ
ตรวจมัน
อย่าพาออกไปได้ลูกพ้นยังตก
เอาออกไป
พ้นเศร้าสั้นละเมื่อก็ไม่ดำ
น้ำลูกตา
ส่งขายาวเสือแขนยาวในอู่นั่นเด้อ บางหามนุ่งส่งขาสั้นเสือแขนสั้นนุ่งเสือแขนสั้นก่อนจากนุ่งเสือแขนยาวมันจังอุ่น
ไปใหม่
บางหามเมื่อก็ไม่ดำนะลูกเด้อ
ไม่
เฮ้อเฮ้อมันคันอย่าเฮ็ดอันนี้
โอเค
บางหามบ่หนาวบ่
หนาว
หนาวแล้วเมื่อเนาะลูกเนาะ
ไม่ยังไงยังไง
ฮะ
ก็ยังไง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 
มึงแน่นะเห็นแต่ห่างกระดูกนะความจ่อยนะ
ลูกท่านี้
อย่าเห็นลูกมันคันยังว่ากกกระพุกนะ มันสิคันมือ
เอาเอ็ก เฮานมเฮานม
บังห้ามล่ม บังห้ามเล่นน้ำในใส่
นี่
เมื่ออาบน้ำนะลูกเนาะมันหนาวเนาะตากฝนมันสิเป็นไข้เนาะลูกเนาะ เนาะ เนาะลูกหลานเนาะ เมื่อเนาะ
อุ้ย ใจเจ็บ โอ้
นั่งอยู่ห่มคามกับลูกชายพี่เนาะ
แม่บูทูบูเพลง ทูบูเพลง
เปิดเพลง เปิดเพลงกับอีแม่ถ่ายคลิปแล้วก่อนอีแม่สิเปิดให้
มาเจ็บ
มือมีแต่ขี้ดิน
เจ็บเจ็บ
โอ้ โอ้โอ้ยเมื่อเนาะลูกเนาะมันหนาวมันสิบ่สบายเนาะ เมื่อเนาะ
เออ
เอาเมื่อแม่เอาเมื่อ
ไม่
ฝนตกมันหนาวนี่เล่นน้ำตากฝนนี่มันสิเป็นไข้นี่
ไม่ มึงไงแม่ แม่ แม่ยงจำแม่
มันเออบัดทำเมื่ออาบน้ำก่อนลูก
จำแม่จำไหน ไม่
เมื่ออาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
ไม่ มา
นี่อย่าไปยืนใกล้นะน้ำสิถืกชับแม่นะ
อาบน้ำใส่เสื้อผ้าใหม่ จับ
บางครั้งก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วจังลงมาก็อีแม่ดำเด้อ
อ้ามือ
อุ้ย
แม่มา
ให้พี่น้องบ่อยากเมื่อ ยังลอยอย่างดอนนั่นดอนนี่บัดนี้ก็เบิ่งคักแล้วบ่ได้กล้าดอก ได้เท่านั้นได้แล้ว ได้เท่าได้แล้วก็เบิ่งคักแล้วลอย
โอ้ยท้องแตกเด้อหาเด้อ ลกแบบประดำก่อนอัน เราลกน้อยหากเราบริยุทธ์นะ แบบประดำ
จะพาเอาโต้งแห้งเด้อพนเอ้ยให้ผู้ขาแล้วซะก่อน <laughs>
แม่มันก็บ่อยู่แต่แคทที่สิตก
พี่น้องเอ้ยฝนเอ้ยอย่าพาโต๊ะแห้งเด้อให้ผู้ขาแล้วซะก่อนให้ผู้ขาดูดน้ำเบิดเงินซะก่อน
ถ้ามันบอกเบิดเงินมันบ่งามได้บ่เขานะ
ถ้ามันบ่เบิดเงินมันบ่งามได้เขาน่ะ ดำมือก่อนน่ะกระดูดพี่น้องมือนี้ก็สิดูดลงไปพุ่นลุ่มพุ่น
ประดำไม่ได้ปล่อยปลาบ่ปีนี้
ปลาดุกใหญ่เอาขึ้นบ่ได้แล้วบ่ได้ปล่อย
ดูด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 ให้มันเบิดโลดนะ เรื่องเอาปลาดุกเบิด
ได้จักซีบแหละลอย
จัก ได้แปด ได้แปดได้แปดกับอัน ได้แปดกับเก้าเท่านั้นแหละ
ฝนกะรินแยะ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 อยู่ ตกอ้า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 ลงมาลดไปแนวใด สิไปโลกกาอะไรพี่น้อง มีใหญ่หยวดลานกันเมื่อ ให้ว่ากว่าบ่อยากเมื่อ เด่นน้ำตากฝน เดี๋ยวก็บ่สบายอีกแห่งสิยาก ก้าอันนี้สิเหลือเป็น200-300โหจักเนาะ ในตานี่นะ แต่หันไปหันได้บ่จัก300ร้อยผู้ทั้งผู้งาม <laughs> ร้อยโลกทั้งได้กะโลกโลดว่าแต่มันพอไว้ สิไปโลกะละเด้อพี่น้องขอบุญขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ พอกันคลิปหน้าสบายดี